นี่เลยครับ พูนๆเลยเสร็จเรียบร้อย ทอดมันหัวปีจัดให้ เทศกาลกินเจที่จะมาถึงใครจะกินเจก็นี่เลยครับทอดมันหัวปี แต่ตรงนี้ไม่เจนะผมใส่เนื้อไก่ไปคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับทุกอย่างอยู่ในคลิปเลยครับเพื่อนๆนี่เลยชำชาเพื่อนๆสวัสดีครับเพื่อนๆมาอีกแล้วครับโบราณย้อนยุคมาอีกแล้วครับวันนี้เป็นทอดมันหัวปีนะครับผมคลิปนี้อยากให้เพื่อนๆติดตามให้จบ เพราะยังไงก็เป็นของโบราณครับย้อนยุคครับวันนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆ ทุกอย่างอยู่ในคลิปเลยครับเพื่อนๆเข้าไปดูได้เลยครับไปติดตามในคลิปเลยครับเพื่อนๆขอบคุณครับไปลุยกันเลย ผ่าหัวปีเลย นี่ครับ เอาแกนออกแล้วทุกอย่างหั่นอย่างนี้เลยครับ ไปล้างขยำน้ำเอาไปขยำน้ำก่อนครับ ปรุงเลยครับ พริกแกงเผ็ด ใส่ลงไป นี่เลยครับไม่ได้มีอะไรมากมายเครื่องปรุงน้ำตาล ใส่ไป ผงฟูใส่ไป ไข่ ใส่ไป ไข่ลูกเล็ก5 ใบใส่ไปเลย ลูกเท่าไข่นกกระทาเนี่ยครับไข่ เรียบร้อยครับไปทอดได้เลยแค่นี้ครับเพื่อนๆไปทอดเลย อ่ะลงมือเลยครับเพื่อนๆนี่เลยวิธีทอดไม่ยาก ประมาณนี้ครับตักใส่ไปเลย กดหน่อย นี่ครับ ย้อนยุคมาอีกแล้ว นี่เลยครับ เป็นทอดมันหัวปีครับย้อนยุคอีกแล้วลุงตี๋ตำแหลก มา ทุกอย่างอยู่ในคลิปเลยครับเพื่อนๆ เป็นของโบราณทำกินง่ายๆครับไม่ยาก เรียบร้อยครับเพื่อนๆกระทะสุดท้ายปิดแก๊สเลย จบ